สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กจะไปสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ ที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลย วันนี้นะคะเราจะไปกันที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ลูกค้าคนนี้นะคะก็เป็นรปภนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัย ABAC นะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูนะคะว่าลูกค้าจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็หลังทานกับหลังทานก่อนทานกับหลังทานนะคะ มีความชัดเจนยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่บางนาการ์เด้นซอย 13 นะคะ เดี๋ยวเราไปหาลูกค้ากันเลย ลูกค้าเป็นรปภนะคะ เราก็ นัดเจอกันตรงร้านโชห่วยนะคะ นี่นะคะ คุณพี่วีรศักดิ์นะคะ คนที่ทานดีบูลแล้วดีขึ้นเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะก็ปุ๊กนะคะได้มาถึงลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้านะคะก็เคย มีอาการปวดเข่านะคะ แล้วก็มีอุบัติเหตุนะคะ ถูกรถชนนะคะ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็มีอาการเจ็บปวดนะคะ มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เลือกผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะ เพื่อฟื้นฟูอาการปวดแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆตั้งแต่กล่องแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
วีรศักดิ์ศรีคาม
วีรศักดิ์ศรีครามนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ครับครับ 59
59เนาะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นรปภ.อยู่
อยู่ที่ไหนเอ่ย
หมู่บ้านโมดิวิลล่าครับ
อ๋อ หมู่บ้านโมดิวิลล่าเอแบกบางนานะคะค่ะแล้วก่อนทานนะคะ
ครับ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 
พี่วีรศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดทั้งสองข้างไหมคะ
ครับครับครับ
หรือว่าแค่ข้างเดียว
ข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะ
ครับครับครับ
เห็นบอกว่าเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ เมื่อปีไหนคะ
เมื่อปี61อ่ะ
61เนาะ แล้วหลังจากที่เราได้รับอุบัติเหตุค่ะ เรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันทรมานมันปวดใช่ไหมคะ
ปวดปวดปวด
ปวดมาตลอดระยะเวลากี่ปีคะ
ก็2 ปีอ่ะ
2 ปี
ครับ
อยากให้เล่าตอนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะ ว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอะเกิดยังไงคะตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมา3 คันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านั้นมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อ หัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะ
ตึก ครับ
แต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อ ค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ด้วย ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอด แล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้น
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไปบีบไปนวดแค่3 ครั้งนะผมบอกว่า
อ๋อไปบีบไปนวดนะคะแล้วบีบนวดเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ครับไม่ มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะ ก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่2ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ โอเคค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับครับครับ
มีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันได้เห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูลล่ะคะ
ครับ เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
อืมประมาณซองที่สองอ่ะ
ซองที่2เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่2ก็ดีขึ้นแล้วนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ครับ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  ครับครับ ให้100คะแนนเลย
โอ้โหมี10ให้100นะคะค่ะถ้าถามความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะอยากให้พี่วิทยาศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงอะค่ะประทับใจยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็กินซองแรกก็มันก็ดีขึ้นอ่ะซองที่สองก็เดินได้สะดวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากที่ตอนแรกเจ็บมากเดินไม่คล่องเดินขัดใช่ไหมคะหลังจากที่กินซองแรกรู้สึกดีซองที่2คือกลับมาเดินได้สะดวกเลย
ครับครับ ครับ ครับครับเดินสะดวกเลย
อ๋อค่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับสินค้าตัวนี้ค่ะ
แบบอยากให้บอกต่อนะ
ค่ะ
บอกต่อเพื่อนเพื่อนที่มีอายุตั้งแต่50อะ
ค่ะ
ขึ้นไปบอกว่าให้กินดีบูนปวดเข่าปวดอะไรปวดเอวอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้กินดีบูนครับ
ค่ะ
ครับ
พี่วิทยาศักดิ์มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี
ครับครับ ถูกต้องครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่วิทยาศักดิ์นะคะก็จะมา confirm ว่าเป็นการทานจริงๆเนาะเขาจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยเรามาพูดเฉยๆหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวปกติพี่วิทยาศักดิ์ทานยังไงอยู่คะชงให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะแกะอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับครับ ครับ
ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซอง
ข้างในมี5ซองนะคะนี่นะคะพี่วิทยาศักดิ์แกะออกมาแล้วนะคะข้างในที่ถูกต้องนะคะถ้าเป็นกล่องที่ออกจากบุ๊กไปเนี่ยจะต้องมีเอากระดาษที่ซีลใสๆแบบนี้นะคะ
ถูกครับถูก
แน่นหนาและไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้สารสกัดเข้มข้นนะคะอย่างที่พี่วีรศักดิ์บอกว่าดีขึ้นตั้งแต่ซองแรกได้ถึงว่าวันแรกที่กินเนี่ยดีขึ้นเลยแล้วก็กลับมาเดินได้เดินคล่องอยู่ที่กล่องที่2ซองที่2เท่านั้นนะคะ
ครับ ครับครับ
แกะออกมาแล้วนะคะ ข้างในมี5ซองเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วปกติพี่วีรศักดิ์ชงดื่มแบบไหนอยู่คะ
ชง กิน
วันละ
วันละซอง
1ซองนี่นะคะด้านในก็มี5ซองจริงๆนะคะนี่นะคะรวมกับของพี่วิรศักดิ์เป็น5ซองค่ะเดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์ชงให้ดูเลยนะคะปกติทานน้ำประมาณไหนอยู่คะพี่
ครับครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์เทเลยค่ะชงเลยค่ะ ค่ะก็ใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ
ครับ ครึ่งแก้ว
ค่ะ แล้วก็แกะนะคะฉีกซองออกมานะคะ ฉีกแล้วก็คนนะคะเดี๋ยวนะคะ โอเคนะคะผงเป็นสีอะไรคะ
เหลืองน้ำตาล
ผงเป็นสีเหลืองนะคะ
ครับ
ก็นะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ แล้วก็คนนะคะ นี่นะคะ การทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เพียงแค่ฉีก ชงดื่มกับน้ำเปล่าวันละ1ครั้งหลังอาหารเช้ากับน้ำเปล่าครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ คนๆๆแล้วดื่มนะคะ ทานง่ายนะคะ วีรศักดิ์ทานให้ดูแล้วนะคะ เป็นการยืนยันนะคะว่าลูกค้าของเรานะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาถามนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่หลายๆคนว่ากินง่ายกินง่ายจริงหรือเปล่าคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายครับ
ขมไหมเอ่ย
ไม่ขม
คาวไหมคะ ไม่คาวนะคะนี่นะคะการันตีให้เลยว่าทานง่ายเห็นผลไวสารสกัดเข้มข้นดีขึ้นตั้งแต่2ซองแรกนะคะ
ไม่คาว
วันนี้ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขานะคะปวดเอวนิ้วล็อกนะ มั่นใจได้เลยค่ะนี่ค่ะเสียงอีกเสียงยืนยันว่าดีจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ